แหม ดิฉันพูดเล่นนะคะดิฉันหมายความว่าคุณดาอาจจะต้องใช้เผื่อไว้ป้องกันตัวก็ได้
แล้วนี่เอ่อ หนึ่งธิดากับคุณสมศักดิ์ไปถึงไหนกันแล้วคะ
อ๋อ หมายความว่ายังไงคะ
คุณสุคะ เราอะโตเป็นผู้ใหญ่กันแล้วนะคะ ดิฉันมองดูก็พอจะมองออกว่าคุณศักดิ์ต้องการอะไร ดิฉันอะ รอเห็นหน้าสามี ว่าจะทำหน้ายังไง เมื่อไหร่น้องเขาจะเสียสาวสักทีอะ
แหม ใจเย็นๆสิคะคุณดา แหม คุณดากับดิฉันเนี่ย เราคอเดียวกันเลยนะคะ
ดีค่ะ
ค่ะ
เอออ้อย ส้วมมันเป็นยังไงมั่งอะฮะมันฟื้นหรือยัง
ยังเลยจ้ะแม่ เนี่ยก็สองวันแล้วนะ หมอเขาเอ็กซเรย์เขาว่าสมองมันก็ไม่เป็นอะไรนะ อืม
คุณแม่ทำใจดีๆไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งคิดอะไรมากเลย ให้งานศพนี้ผ่านไปก่อนก็แล้วกันนะครับ
แม่ แม่พูดความจริงกับฉันไม่ได้เหรอ ว่าเขาน่ะ ใช่พ่อฉันกับส้วมหรือเปล่า
โอ๊ย อะไรมันจะมาจุกจิกกวนใจถามเล็กถามน้อยอะไรกันตอนนี้วะ จะให้แม่ไหวก็ยอมแล้วนะ อยากให้แม่ตายไปต่อหน้าหรือไงฮะถึงได้มาถามเนี่ย
ไม่เอานะพี่ใจเย็นนะยืน
มันไม่สงสารแม่มันเลย
โอ้ยไม่อ้อย ไม่มีอะไรไม่เออ
เออไม่มีอะไรหรอก
กายใจบ้าง
มึงอดนอนนะนะอารมณ์ไม่ดี
เป็นยังไงล่ะแม่บุญยืนฮะ
จ้ะก็ดีขึ้นจ้ะขอบใจนะพี่ทวนขอบใจนะจ๊ะพวกเรา
คอเป็นยังไงบ้างอะพี่น้อย
ฮะ
คออะ
อ๋อ คอ ก็ดี หายเมื่อยดีอะเออเออ
เอออย่าไปถือสาเลยน้อยเอ้ยคนกันเองสมสุขเขาก็อารมณ์ร้อนแรงไปสักนิดนึง
อืม พี่ทวนพูดอย่างเงี้ยนะ ฉันฉันก็สบายใจเออ เออ เออ คือคือจริงๆแล้วฉันมันก็ปากมันไม่ค่อยอยู่สุขนะ ปากสนุกไปนิดนะ ก็สมควรแต่มัน แต่ตีหนักนะ
<laughs> เออความจริงแล้วน้อยนี่เป็นคนที่มีน้ำใจนักกีฬาดีเหมือนกันนะ อืมรู้จักผิดชอบชั่วดี ฉันว่านะน้อยเนี่ยสามารถจะทำประโยชน์ให้กับสังคมได้มากทีเดียว
ใช่เหรอ
อืม
พี่พี่ทวนน่ะพี่ทวนพูดอย่างเงี้ยอุ้ย ทำอะไร เขินจังเขิน อย่ามาพูดเขินนะ อ๋อ
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวเป็นไรไปแล้วล่ะ
เฮ้ยอุตสา
เฮ้ยพี่น้อยเป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ยอย่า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 ปืนอย่าปืน
เอ้ยฉันฉันทำไงอ่ะให้ให้ฉันช่วยไง
คอ หมุนหมุนหมุนอย่าอย่า หมุนแล้วหมุนแล้ว เออโอ๊ยโอ๊ยตายตาย
ดัดคอให้ไหม
ไม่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 
อ๋อไหว้พระจ้าไหว้พระ เสียต้อง กล่าวคำว่า เสียใจด้วยนะแม่บุญยืน
จ้ะ ที่ครอบครัวฉันต้องมีอันเป็นไปแบบนี้ก็เพราะเห็นกงจักรเป็นดอกบัวไงล่ะเสีย
<laughs> มันอาจจะเป็นด้วยกรรมเวรที่ทำทำกันมาก็คงจะเป็นไปได้นะเออฉันอยากจะขอร่วมทำบุญด้วยสักสักหน่อยก็แล้วกันนะ
เก็บเงินของเสียไปเถอะเรามี
เอ๊ะอีนี่เสียเขาอุตส่าห์มางานน่ะแล้วดูสิชาวบ้านมีใครเขาอยากจะมากันมั่ง
ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่พูดไม่พูด เด็กผมมันไม่เข้าใจว่าพูดจากับชาวบ้านเนี่ยต้องพูดจาให้มันไพเราะเพราะพริ้งนะ <laughs> เออไม่เป็นไรครับ เออก็ไม่ต้องการเงินช่วยก็ไม่เป็นไรนะ <laughs> แล้วยังไงพวกเรา
เสีย
สบายดีเหรอครับ
ค่ะ
ดีหวัดดีหวัดดีจ้ะเอ๊ะท่าทางจะไม่ค่อยสบายแข็งแข็งขืนขืนยังไงไม่รู้
อ๋อ
โดนอะไรมาล่ะ
โดนตีนค่ะอุ้ย เออเอออุบัติเหตุค่ะเสีย
เอาอย่างนี้กันละกันนะถ้ามีอะไรขาดเหลือเดือดร้อน โดยเฉพาะที่ตำหนักแต่คนผ่านไปผ่านมาเยอะๆเนี่ยนะบอกเสียเลยเป็นของส่วนรวมนะ
จริงเหรอคะ
ขาดอะไรบอกเลย
ตอนนี้นะคะที่ตำหนักอยากได้ไอ้ ไม่อยากได้อะไรค่ะคือคือ ไม่ได้เดือดร้อนอะไรค่ะเสีย
ก็ตามใจ นะ ถ้ามีอะไรเดือดร้อน บอกเสียได้ หรือว่า จะรอให้ฉันมาหาก็ได้ ทุกคน นะ แม่บุญยืนก็เหมือนกัน มีอะไรบอกนะ
แหมก็ก็มันติดคอนี่มันอก
น้อย น้อยจ้ะ
จ้า
น้อยรู้ไหมว่าน้อยน่ะทำตัวถูกแล้ว
ฮะ จริงเหรอ ขอบใจนะพี่ทวน
ไอ้พวกชาวบ้านเนี่ยมันชักแข็งข้อกับฉันเว้ย
โหเสียเป็นแค่คนแค่หยิบมือเดียวอ่ะมันจะไม่มีอะไรครับ
คนหยิบมือเดียว มันจากคนหนึ่งเนี่ยมันจะกลายเป็นสองเป็นสามเป็นสี่เป็นห้า ฉันไม่ต้องการให้พวกมันรวมกัน อยากให้มันอยู่ใต้อำนาจฉันฟังคำสั่งฉันไม่ต้องการให้มันคิดเป็น
เออแล้วแล้วเราจะไปห้ามพวกมันได้ยังไงครับ
ก็เองก็ส่งคนไปหาข่าวสิวะ อย่าเสือกเข้าไปเองอะ ไปดูที่ว่าใครมันเป็นแกนที่คอยปลุกระดม จับตายพวกละครสัตว์ ฉันได้กลิ่นแปลกๆมันไม่ใช่ธรรมดานะไอ้พวกเนี้ย
เสียคิดเหมือนใจผมเลยครับผมคิดอยู่แล้วว่าต้องเป็นพวกนั้นแน่ครับ
ผมเห็นพวกมันมองเสียแปลกๆมาตั้งนานแล้วนะครับ
ไอ้พวกเองมันเข้าตำราเว้ย นายว่าขี้ข้าพลอย เวลานี้ไม่ต้องมาเลียกัน ทำตามคำสั่ง จำไว้นะ อย่าให้พวกมันรวมกันติดคิดเป็น มันจะมีพลัง
ครับครับ
ส้วม นี่ดูซิใครมาเยี่ยมอ่ะหืม ส้วม
สวัสดีจ้ะ ฉันชื่อดาริกา บอกเอาไว้เผื่อในกรณีที่พวกเธอไม่รู้จัก
นี่มันอะไรกันคะ แล้วคุณเอาพวงหรีดมาทำไม
ก็เอามาเยี่ยมนะสิ
อ๋อ พวกโรคจิตไง นี่พวกนี้หาดูยากนะ ดูไว้ซะ
เก็บพวงหรีดของคุณไปเถอะ น้องของฉันยังไม่ตาย
อ้าวเหรอ ตายจริง ไม่เป็นไรนะ งั้นถือว่า เป็นการแช่งกันละกัน
นี่มันอะไรกันน่ะ เก็บพวงหรีดของคุณไปนะ ไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจ
เชิญตามสบาย คงไม่รู้สินะว่าฉันน่ะลูกใคร
ลูกใครฉันก็ไม่สนทั้งนั้นแหละ ฉันฝากดูส้วมไว้นะพี่ ฉันจะไปแจ้งตำรวจ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อสมสุข เป็นแม่ค้าขายข้าวแกง บอกเอาไว้ในกรณีที่คุณไม่รู้จัก นางบ้า นางบ้า นี่อย่ามาเลียนแบบฉันนะ นี่อย่ามาเลียนแบบฉันนะ อยากโดนดีงั้นเหรอ อยากโดนดีงั้นเหรอ ปล่อยฉันเจ็บนะ ฉันจะบอกให้นะ หล่อนน่ะจะเจ็บคอแข็งท่านี้นะอยู่เจ็ดวัน แล้วส้วมเนี่ยน้องสาวฉัน ฉันไม่ชอบให้ใครมาแช่งเข้าใจไหม ปล่อยฉัน บังเตโลจะมาแช่งฉันเจ็ดวันเจ็ดคืนไปแล้วฉันจากดีนะ
นี่ค่ะ คนนี้อะค่ะที่เอาพวงหรีดมา ไม่รู้ว่าบ้าหรือเปล่า
ขอโทษนะครับ ขอเชิญออกไปข้างนอกด้วยนะครับ ทางญาติคงไม่อยากให้คุณอยู่นี้หรอกครับ
ปล่อยฉันนะมึงบ้า คอยดูนะฉันจะไปฟ้องพ่อ บ้า ไม่รู้เหมือนกันน่ะ อยู่ดีๆหล่อนก็เป็นของหล่อนอย่างเงี้ย
เอ๊ะ มาหาใครจ๊ะ
คือว่า มาหาส้วมอะครับ ที่นี่บ้านส้วมใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ค่ะ
พอเป็นผัวมันอีกคนเหรอ
เดี๋ยวก็โดนมันจัดให้อีกดอกนึงหรอกใส่อีกอันไหม
เออ เออมันมันไม่อยู่หรอกมันแต่งงานไปอยู่ที่อื่นตั้งนานแล้ว
ค่ะ
ผมทราบดีครับเพียงแต่ว่าผมไปตามหาที่คอนโดแต่ไม่พบ
ค่ะก็ตอนนี้มันอยู่ที่โรงพยาบาล
อืม
ว่าไงนะครับ ส้วมอยู่โรงพยาบาล
อืม
เป็นอะไรบ้างหรือเปล่าครับ
ก็มันโดนรถเฉี่ยวนี่เห็นคนเขาบอกว่ามันยังไม่ฟื้นเลยนะ
เอ่อ ถ้างั้นโรงพยาบาลอยู่ไหนครับ
ก็ไม่รู้สิไม่ได้ไปเยี่ยมมาด้วยเนาะเออเออนี่ไปถามแม่มันสิอยู่ที่วัดน่ะ
อ้าวแล้วแม่เขาไปทำอะไรที่วัด
เอ้าคุณ
ก็พ่อมันตายไงอุ้ยเรื่องมันยาวจะฟังไหมฉันจะเล่าให้ฟังพ่อมันเนี่ยนะ
เลยไม่ต้องยุ่งเลยเดี๋ยวไม่จบ
ถ้างั้นรบกวนนิดนึงครับ ช่วยบอกผมทีว่าวัดอยู่ที่ไหน
ถ้าคุณเป็นใครกันแน่คุณต้องการอะไร
หมอเขายังไม่อนุญาตให้คุณออกจากโรงพยาบาลใช่ไหม
ผมคลอดมาตอนเจ็ดเดือน